สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC สู่ผู้สุขคนครับพี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพง วันที่ 19เมื่อวานเนาะครับ เพิ่นได้ถ่าย MV ได้พี่น้อง ถ่าย MV ลำเพลินไอดอลShow ครับพี่น้อง นำโดยบอสโจน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ โชว์นี่บอกกันเลยพี่น้องป๊าด อลังการงานสร้างอีหลีครับบ่ว่าจะเป็นไฟเวที สุดยอดนะครับพี่น้อง โอ้โหระบบไฟเพิ่นครับนี่ ระบบไฟ บอสโจเพิ่นได้เปลี่ยนใหม่ทั้งเมิดทั้งระบบครับเป็นจอ LED ที่เป็นของเก่านี่เพิ่นโละทิ้งใหม่เมิดครับ เพิ่นจัดของใหม่เข้ามาเพื่อจะเป็นงานโชว์ของฤดูกาลปี 6667 ครับพี่น้อง บอกได้เลยว่าไฟ LED ไฟบีมไฟโชว์ต่างๆครับ บ่ว่าจะเป็นเวทีที่เป็นออกในโทนของเหลืองอลามสีทองตัดสีฟ้า และก็ขาวพี่น้อง ป๊าด บอกเลยว่าได้ลงโตอีหลีครับพ่อถือไฟเข้าไปครับพี่น้อง อลังการเนี่ยครับ พี่น้องมื้อวานนี่ครับ ขันได้เห็นพี่น้องได้เบิ่งเพิ่นถ่ายหลายช่องนะครับ ในช่วงที่เพิ่นถ่าย MV นะครับหลายๆช่องเพิ่นก็ถ่ายทอดสดให้เฮาได้เบิ่งนะครับคันพี่น้องได้เบิ่งได้ติดตามก็ได้เห็นแล้วว่าโอ้โหบอก บ่ว่าจะเป็น หางเครื่องครับผมบอกเลยว่าหางเครื่องนี่ป๊าดชุดครับพี่น้อง สวยงามอลังการอีหลีครับ บอกได้เลยว่า สุดๆเหนือคำบรรยายพี่น้อง เป็นการแสดงโชว์ ลำเพลินไอดอลShowครับพี่น้อง เป็นการโชว์ ที่ว่ายิ่งใหญ่อลังการอีหลีครับสำหรับฤดูกาลนี้ครับพี่น้อง โอ้โหบอกได้เลยว่า ก็ยินดีกับผู้ที่ว่าจ้างเพิ่นไว้แล้วในฤดูกาลจะมาฮอดนี้ครับ เพิ่นจะเปิดฤดูกาลวันที่ 23 กันยายนนี้ และเพิ่นจะปล่อยเพลง ในช่องใหม่ของ เพิ่นเองนะครับสำหรับช่องนี้เป็นช่องที่ เปิดใหม่เป็นช่องที่จะลงเกี่ยวกับเพลงโดยตรง นะครับบอสโจเพิ่นจะปล่อยเพลงนี้ในวันที่ 22 9 โมงเช้า ในช่อง สาวน้อยอินดี้เรคคอร์ดครับ พี่น้องเขาไปกดติดตาม เพิ่นเด้อเพิ่นเปิดช่องใหม่แล้วนะครับช่องเก่าพี่น้องครับ หลายๆคน ยังสงสัยว่าช่องเก่าสิปิดเลยแม่นบ่ ช่องเก่าบ่ได้ปิดครับพี่น้อง ช่องเก่าก็เอาไว้สำหรับลงคลิปทั่วๆไปบันเทิงทั่วไป นะครับ เพราะว่า คลิปที่เพิ่นลงนะครับ นะ มันเป็นคลิปที่ยังผสมผสานกันระหว่างเพลงกับการบันเทิงทั่วไปครับเพิ่นก็เลยต้องการอยากจะเปลี่ยน ให้ไปเป็นช่องที่เป็นเกี่ยวกับเพลงโดยตรงครับพี่น้อง พี่น้องก็ยังบ่ทันได้ติดตามกลับไปติดตามเพิ่นเด้อเพิ่นสิได้ปล่อยเพลงนะครับลำเพลินไอดอลShowนะครับส่วนช่องเก่า เพิ่นจะ ปล่อยเพลง เพลงสุดท้ายนะจะเป็นเพลงนะครับ ฮักสาวคราวแม่ นะครับในวันที่ 21 กันยายนนี้เวลา 9 โมงเช้าในช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็น เพลงสุดท้ายนะครับ ที่พี่น้องเสด็จฟัง นะครับหลังจากนั้น ต่อไปจะเป็นเพลงต่อไปนี่จะเป็นเพลงเรื่องเพลงโดยเฉพาะนี่ก็จะเป็นอีกช่องใหม่ของเพิ่น พี่น้องไปติดตามเพิ่นเด้อนะครับ ล่าสุดครับพี่น้องบอสโจเพิ่นได้โพสต์จังสี่ครับในเรื่องของการ ปิดช่องนะครับปิดฉากเรื่องเพลงแล้วก็เปิดช่องใหม่นะครับ เปิดมาจังสี่ครับ รู้สึกใจหายครับ YouTube ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะปิดฉากลงเรื่องเพลงปิดฉากลงเฉพาะเรื่องเพลงเท่านั้นนะครับพี่น้อง เปิดมาจังไดต่อ ผมโจยมนินทร์ผู้ก่อสร้างช่องเริ่มต้นจากศูนย์คนติดตาม อัพคลิปแรกของช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเพลงชายหล่อไม่ง้อหญิงสาว บ่แม่นครับชายหล่อไม่ง้อหญิงสวย และได้ทำคลิปมาจนเรื่อยๆสลับกับเพลงแต่ส่วนมากนะครับ 85% จะเป็นการทำคลิป ส่วน 15% คือการทำเพลงนะครับ ช่วงหลังๆที่ได้มาทำค่ายเพลงลำเพลิน อินดี้เรคคอร์ด เริ่มจากศูนย์คนติดตาม จนมาถึงปัจจุบัน นะครับ ได้มีคนติดตาม 2,291,950 คนติดตามปาดพี่น้องเห็นบ่ครับ DNA ของช่องจึงเป็นคลิป พอลงเพลงเลือกไปที่โหมดเพลงมันก็ไม่ปรับให้ ฉะนั้นเราจึงต้องได้เปิดช่องใหม่ เพื่อเข้าสู่ระบบที่ถูกต้องของ YouTube ช่องคลิปคือคลิปช่องเพลงคือเพลง ฉะนั้นผมจึงขอปิดท้ายเองเป็นคนเปิดและจะเป็นคนปิดด้วยการอัพคลิปเพลงสุดท้ายของช่องคือ ฮักสาวคราวแม่ครับพี่น้อง
บุญวาสนาพามาพ่อสาวเฒ่า
ฮักสาวคราวแม่ นะครับ เพลงล่าสุดของเพิ่น
ตกหลุมหักเจ้า ตั้งแต่แรกเห็น
จะ on air ในวันที่ 21 9 โมงเช้าครับพี่น้อง
ขอสิได้บ่ ละขอเป็น boyfriend ถ้าหากเนื้อเย็น
ขอให้ปิดลงอย่างสวยงามขอกำลังใจคนหีลายๆ
ยังบ่ม ใคร
แชร์ในการปิดฉากเพลงสุดท้ายของช่องด้วยนะครับ
40 ปลายไว้กำลังหา
และเราจะเจอกันในเพลงในช่องใหม่ ช่องสาวน้อย ลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด จะมีเพลงแรกลงช่องคือ เพลงลำเพลินไอดอลShow on air เพลงแรกวันที่ 22 กันยายน นะครับ ไปกดติดตามรอได้เลยครับ แต่สำคัญยังไงขอกำลังใจด้วย แชร์วันที่ 21 กย.นี้เวลา 9 โมงเช้า แฮชแท็ก อย่าให้นาลาเด้อครับขอพลังจากแฟนๆด้วยการชมแชร์เชียร์ครับพี่น้อง FC ก็ไปกดติดตามไป แชร์ไปเบิ่งคลิปของเพิ่นเด้อ คลิป สุดท้ายที่จะเป็นเกี่ยวกับเพลงก็คือเพิ่นจะเอาเพลงฮักสาวคราวแม่ของเพิ่นมาลงในช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับส่วนช่อง สาวน้อยลำเพลิน อินดี้เรคคอร์ดนี่ครับเพิ่นจะลงเพลง ลำเพลินไอดอลShowนะครับในวันที่ 22นะครับเวลา 9 โมงเช้า ก็คือเพลงฮักสาวคราวแม่ จะ on air ในวันที่ 21 9 โมงเช้า หลังจากนั้น 22 ช่องใหม่ก็สิ on air คือเพลงนะครับลำเพลินไอดอลShowในวันที่ 22 9 โมงเช้านะครับ พี่น้องก็ไปให้กำลังใจไปกดไปแชร์ไปชมคลิปเพิ่นเด้อครับบอกเลยว่า ในช่วงนี้นะครับเพลงที่เพิ่นปล่อยออกมานี่ นะครับบ่ว่าจะเป็นเพลงใดติดหนึ่งในมาแรงตลอดครับพี่น้อง บอกเลยว่าโอ้ยสุดๆครับ นี่คือ บอสโจเพิ่นได้โพสต์ลงนะครับพี่น้อง ก็ไปให้กำลังใจเพิ่นเด้อครับเด้อ FC สาวน้อยสุขุสุคนครับพี่น้อง แต่พี่น้องได้เบิ่งมื้อวานครับบอกเลยว่าอลังการงานสร้างอีหลีครับพี่น้องปาดสุดๆครับเอาก่อนจากคลิปนี้ไปครับพี่น้อง ฝากให้พี่น้อง ซอยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจบ่าวเอกคนเมืองศรีให้นำในเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ